เชื่อมีหมาแล้ว
สวัสดีครับทุกท่านนะ
มีต้นมะยมหมดแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็ จะมาหาบ้าน บ่าวปีเตอร์นะฮะ หลังนี้ใช่ไหม นะครับ หลังนี้แหละนะครับ อยู่บ้านนากอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เอา มะม่วงมาฝากโอ้หนูเข้าทางนู้น อ้อมไปทางนู้นเอออ้อมทางนู้น สบายดีสบาย ขออนุญาตไปในเด้อ ไปหาบ่าวปีเตอร์นะ บ้านเราทางนี้ปะ โดยโดยโดยขอบใจกินข้าวยังเนาะ กินเฟอ โอ้แต่แซ่บเนาะ อ่ะนี่นะฮะ หมู่บ้านของบ่าวปีเตอร์นะฮะทีมงานเราก็ เอามะม่วงมาฝากเนาะนะครับของผมกับของมามาดามนะครับ เอามาแบ่งปันกันคุยกับบ่าวปีเตอร์บอกว่า มะม่วงบ่มีเพิ่นว่า นู่นฮะ น้องปอนกับไอพี่ก้าวก็ตามมา แล้วก็มาดาม ตามหลังมาพี่น้อง <coughs> ตัวใดเฮือนปีเตอร์เนาะ
ปีเตอร์ฮะมันไปบนในเฮือนหลังนี่แหละนี่ดิ
อ้าว นี่น่ะ ปีเตอร์ อยู่บ่
เพิ่นบ่อยู่
ไปทางไหน
ไปบ้านใน
ไปบ้านไหน
โดย
อ้าว โทรโทรหาเราหน่อยว่าเราไปไหนเมื่อกี้นี่
แม่นอันไปแปลงโทรทัศน์เขาบอก
แปลงโทรทัศน์บ่ โอ้ใส่ยายดิ
สบายดียาย
ใส่ยายอยู่ทางใด
อาบน้ำ
ยายอาบน้ำ อืม ปีเตอร์ฟ้าใส นี่แหละครับบ้านปีเตอร์ฟ้าใสเนาะ
บ้านเด้อ
โทรนัดกันแล้วแต่สงสัยเพื่อนเป็นช่างนะครับเขาตามไปซ่อมโทรศัพท์โทรทัศน์
สวัสดีลูก สบายดีแห้งสวัสดีค่ะ
อืม สบายดีสบายดี
สบายดีไม่แห้งลูก
โอ้โห
โอ้เด็กน้อยนะ ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ
ไม่ได้ไป
ลาไม่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
นี่ของบ้านของบ่าว ปีเตอร์บ่าวปีเตอร์
ไป ลุงไปเรียนเข้าบ้านใน
บ่
เอามะม่วงมาฝากเพิ่นเนาะ
อืม
มันยังตก
คนบ่ตกเฮือนบ่ ตกเฮือนบ่
เพื่อนบ้านของเฮาค่ะฝั่งลาวเนาะ
แม่นโอ้เด็กเยอะเนาะ
เขาเห็นเฮาเขาก็มาเลยค่ะ
ฮ้อนแท้ถึงเฮือน
บ่บ่เป็นหยัง
ลูกหลานบ่ค่ะนั่น
ลองโทรถามเราแหน่ว่าเราเป็นแนวใดเราฮอดแนวใด
เบอร์โทรศัพท์
เพราะว่าก่อนเข้ามาเมื่อกี้โทรนัดแกบอกแกบอกว่าอยู่ท่าอยู่เฮือนแต่ว่าเพิ่นแบบว่ายังไงอะมีงานด่วนเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นคนรับซ่อมโทรทัศน์ซ่อมเครื่องเสียงนะบ่าวปีเตอร์นี่นี่
ฮะ
บ่มี
โทรบอกให้ลุงออกมาออกมาไว้อยู่
<laughs> เดี๋ยวเรารอพี่ปีเตอร์ก่อนเนาะ
น้ำบักโอ้ได้โทรศัพท์บักโอ้โรงเรียนคนบ่ได้
เสื้อเหลืองๆ
ใจคนคนขับรถไถบ่จอดแม่นบ่ใส่เบิ่งดิโอ้ย
เจ้าเจ้าได้บัตรเลยบาบัตร
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันทางนั้นเดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวค่อยเอาบักม่วงมาต้อนนี่ค่อยมาบอกเอามาฝากไว้อยู่นะแม่เด้อได้ยินนี่บ่
ได้ยินแต่เสียงรถไถกันแล้ว
ค่อยค่อย
ทำไงอะเด็กไม่ฟังความ
เออเออค่อยเอาบักม่วงมาฝากไว้นะแม่เด้อค่อยเอามาให้แม่เด้อ
ตาตัวบุตู้ล่ะ
โอเคโอเคงงแล้ว
แซง
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคบาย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 
แรกเจอกัน
อ่าอ่า
พาลูกหลานไปเป็นตัวประกันได้หนิใช่หรอ
อุ้ยตามตัวยากจริงนะบ่าวปีเตอร์
คนดังคนดัง
ดูดูรถไถดูรถไถสิ่งรถไถขนาด
คนดังไม่ได้เจอง่ายนะคนดัง
เออเอาเอาเอาไปไปไป
นอนเฮือนเมื่อคืนนี่
โอเค
ครับครับ
ไป
เอามาเลย
เล่าเขาเจ้าเอาเราหนีแล้วทีมงานรถอะไรแล้ว
เอ้า พี่เอกทำไมไม่บอกว่าเราจองตัวเพื่อนก่อนแล้วได้เถอะหรอ
เออบ่าวปีเตอร์ทำไมเป็นคนอย่างนี้ <laughs> อ่ะใจแม่ล่ะ
เขานัดกันล่วงหน้าแล้วได้ นั่นเดแม่ แม่พร้อม
ใส่อยู่ใส่แล้วคือบ่เห็นเรา
เสาเลยบัง
เสาบังเราไว้อยู่
อ๋อไปเอาบักม่วงให้เราเราก็ไปกินข้าวกินน้ำเนาะอาทิตย์
เราน้อยกว่าเสา เหนียวแล้ววะ
หิวแล้ว
ถ่ายแล้วบ่
อืมไป
เฮ้ยสบายดีเนาะแม่
แม่ไปเจ้าบออันนั้นบ่มาดามเอาบักม่วงให้เพื่อนเนาะ
เอาเอาไปรถเจ้าเข้าไป
แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกินน้ำ อ่ะแม่นี่บักม่วงมีของจูเฮือนอยู่สวน
เป็นลูก
บ่าวปีเตอร์ว่ามักแม่มากินใส่ข้าวแล้ววะ
เออ
<laughs> ม่วงสุกกินใส่ข้าว
บ่มสักหน่อยจะแซ่บเด้อแม่
สบาย
นี่ตัวนี่ตัวใหญ่ตัวบ่มนี่ก็ได้กันแซ่บหอม
บ่มสักหน่อยจะแซ่บค่ะ
เลย
ใจไร
โดยโดยไปกันเด้อแม่เด้อคันเด้อ
เป็นหมู่กันเด้อเด้อ
โดยโดย โดยโดย
ให้อยู่ดีมีแห้งให้โชคให้ม่าน
โดยโดยโดย ครับ
หาเงินหาคำก็ให้ได้เด้อ
สาธุสาธุ
หมดทุกคน
สาธุสาธุสาธุครับโอเคครับ bye bye แม่เด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปกันเด้อบ่าวเด้อ
อันนี้อยู่เฮือนนะแม่หมดเหมือนเด็กน้อยเนี่ย
ไปเอา
แม่ลูกหลานอยู่บ้าน
ลูกหลานอยู่บ้าน
อ่าเรามาเล่นเนาะ
เออ อ่ะ
มาเล่นน้ำมู
ไป
แม่อันแจกขนมเล็กน้อยให้อัน
ลูกอม
คนละเม็ด
รสหวานเย็น
<laughs> อ่ะ ไป
เบิ้ง
ขนม
เขาออกทางใดได้วะทางนี้ก็ได้เนาะอ่ะทุกท่าน หลังจากคุยกับบ่าวปีเตอร์แล้วคาดเคลื่อนกันนะครับเพราะว่าบ่าวปีเตอร์มีงานด่วนนะเครื่องเสียง นะทีมงานเครื่องเสียงลากตัว ขึ้นรถไถไปเลยนะครับให้บ่าวปีเตอร์ <laughs> ไปติดตั้งเครื่องเสียงเดี๋ยวไม่เจอกันเดี๋ยวไว้ตอนแรงก่อนนะครับค่อยว่ากัน เนี่ยเราก็จะไปกินข้าวกินปลาก่อนพี่น้อง โอเค
นี่ไงน้ำสร้าง
เอาอีหยังนะนำสั่งอย่างนี้
นี่เด้นี่เด้น้ำสร้างคนนั้น
อู้
พูดไหม
ขุดไม่เหรอ อู้เลิกเนาะ ก็เจ้าเอามือขุดหานี่หรือจังใดนี่
มือคุดแล้วเอายังคุดแต่น่ะ
ปอดกลมดีขนาด
เที่ยวครับ
อู้
แต่ว่าขึ้นขึ้นแบบไหนเนาะ
ประมาณสี่ห้าเมตร สี่ห้าเมตรได้ขุดน้ำหาน้ำ คือว่าอะไรเนาะมันบ่มีน้ำเนาะไป โอเคครับจะเดินทาง ไปต่อแล้วครับไม่เจอบ่าวปีเตอร์เนาะ คุยโทรกันแล้วนะครับเข้าไปเรียกไปงาน ไว้เจอกันคลิปหน้า <laughs> คลิปนี้สบายดีครับ
คนทำขาย